สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พามาปลูกต้นละมุดนะคะ เป็นละมุดที่เขาใช้ทาบกิ่งนะคะ ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกนะคะ เพราะว่าบางคนมือใหม่ไม่รู้จริงๆนะคะ บางคนก็ รู้ดีแล้วนะคะ ใครรู้หรือว่าเป็นเจ้าของสวนอยู่แล้วก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้คือ กิ่งที่เขาทาบมานะคะ เขาจะใช้เทปพันนะคะ ถ้า อันนี้เขาล็อกไปหมดเลย ล็อกไม้ด้วย ล็อกต้นด้วย เดี๋ยวตัดออกก่อน จะมีเทปที่เขาพันต้นให้ ไม้ที่เขาทาบกิ่งนั้นติดกันนะคะ มีอยู่สวนหนึ่งเมื่อสองวันนี้บ้านลังพยอมไปหาเขามานะคะ ไปถามว่า เขาไปซื้อต้นน้อยหน่ามาจากไหน นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้ชัดๆ เป็นเทปที่เขาพันกิ่งทาบนะคะ เขาไม่ได้ตัดออกนะคะ เขาไม่ตัดไม่กรีดออกนะคะ ต้นโตแล้วตรงนี้ก็ไม่โตนะคะ เขาก็จะรัดแน่นตรึงอยู่แบบนี้นะคะ เพราะเขาไม่ได้ตัดตรงนี้ออก พอ ต้นโตพุ่มใหญ่ ตรงนี้ก็ยังรัดคอดอยู่นะคะ เขาเบ่ง เพราะว่า เทปอันนี้จะหนา แล้วก็แน่นมากนะคะ เขาไม่ผุไม่กร่อนไม่ขาดนะคะ เราจะต้อง ใช้มีดนะคะ กรีดออกให้ได้นะคะ นี่ขนาดตรงนี้เขายังรัดแน่นเลยนะคะ รัดเข้าไปในเนื้อ ในเนื้อของต้น เราก็ต้องพยายามค่อยๆแกะออกให้หมดนะคะ เพราะถ้าไม่เช่นนั้น เวลาเรา ปลูกต้นเขาโตตรงนี้เขาก็จะยังคลอด ถ้าเขาเบ่งไม่ออกเนี่ย ตรงนี้ เขาพันไว้หนามากนะคะ ก็จะทำให้ต้นตรงนี้คลอดเวลาลมมา ถ้าพุ่มเขาใหญ่ลมมาแรงๆหักตรงนี้นะคะ หักขาดตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็น ที่เขา รัดไว้นะคะ นี่ค่ะ ขนาดเชือกปอเขายัง แข็งแรงมากนะคะ นี่ค่ะ เหนียวแน่นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ ตรงนี้คอดเลยนะคะ คอดเข้าไปในเนื้อไม้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาคงจะชำไว้นานแล้วนะคะ นี่ค่ะ รัดคอดแน่นเลยนะคะ เราต้องแกะออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราแกะออกแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เขาจะฝังลึกลงไปถึงแก่นนู้นเลยนะคะ อันนี้เขาโปออกมาแล้วนะคะ เราต้องแกะออกให้หมดนะคะ เพราะว่าที่บ้านพยอมไปเห็นมาเขาไม่เคยแกะเลยนะคะ พอมาเมื่อสองวันนี้พายุมานะคะ ที่บ้านเขาแต่บ้านเราไม่มีลม ต้นลิ้นจี่ของเขาที่ปลูกไว้นะคะ เป็นการติดตาแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ หัก ไปสิบกว่าต้นนะคะ เสียดายมากมากเลยนะคะ จนบ้านไร่พยอมไปเห็น เห็นเขาไปตัดกันก็เลยถามว่าไปตัดเพราะอะไร ก็ไปดูที่ต้นเขาถึงได้รู้ ว่าตรงนี้เขาไม่เคยแกะออกเขาขาดตรงนี้ แล้วไอ้ปอไอ้ปอพะเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ จะแข็งแล้วก็เหนียวมากๆเลยนะคะสามปีสี่ปีก็ไม่ผุนะคะ ยิ่งฝังลงไปในเนื้อไม้ยิ่งไม่ผุนะคะ มีแต่เนื้อจะหุ้มข้างนอกนะคะ ก็อยากบอกเพื่อนๆนะคะว่าให้แกะออกให้หมดนะคะ ถ้าไม่งั้นก็จะเสียหายเปล่าเลยนะคะ ตรงนี้ก็เลยมาบอกเทคนิคได้ดีนะคะ นี่ค่ะ เชือก ปอที่เขามัดมานะคะ จะเหนียวแน่นมากเลยนะคะ เดี๋ยว ต้องหาจอบคุยดิน เพราะตรงนี้เป็นป่าสวนนะคะ รกมากใช้ถากเอานะคะ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย จะได้กบโคนได้ลึกๆหนาๆพยุงตรงนี้ด้วย เพราะตรงนี้ผูกเขาไว้แบบนี้ เดี๋ยว ลมพัดแรงไปเดี๋ยวเขาจะหักขึ้นมา เดี๋ยวต้องตอกหลักด้วยนะคะสำหรับต้นนี้ ตอกหลักพยุง ไม่ให้เขาล้มนะคะ แล้วก็ไม่ให้เขาคลอน เวลาลมพัดนะคะ อือหือ หมดค่าเลย จอบหลุด เดี๋ยวเราก็ ใช้เชือก ตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะสำหรับละมุดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ